Titanium Plus สี่คูณสี่ ใส่กระจังหน้า Victor ชุดแต่งด้านหน้าเป็นของ Sport Rider M พร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้ สวยๆ เดี๋ยวกุ้งพาดูรอบคันกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งกันนะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ สี่คูณสี่ นะครับ จริงๆ สี่คูณสี่ เนี่ยมีท็อปอยู่ สอง โมเดล ก็คือ Wildtrak แล้วก็ตัว Titanium Plus สี่คูณสี่ ตัวนี้เป็น Titanium Plus สี่คูณสี่ ดูยังไงว่าเป็น Titanium Plus สี่คูณสี่ วิธีสังเกตก็คือง่ายๆครับ ในส่วนของตัวครอบแก้ม หรือว่าพวกหูกระจกอะไรต่างๆ ที่เป็นตัวชุดเขาเรียกว่าชุดโครเมียมหรืออะไรต่างๆ พวกนี้มันจะเป็นสีโครเมียมสำหรับตัว Titanium Plus สี่คูณสี่ นะ แต่ถ้าเกิดเป็น Wildtrak เนี่ยจะเป็นสี Metal Grey หรือว่าสีเทาออกเงาๆนั่นเองนะครับผมใส่ชุดแต่งของตัว Victor ตัวใหม่นะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นลายซี่นะ หลายคลิปหรือว่าหลายคันอาจจะแต่งเป็นตัวภาษาอังกฤษตัวใหญ่ครับ F O R D อะไรต่างๆ พวกนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นกระจังของ Victor ตัวใหม่เลยนะครับ นี่เป็นลายซี่แบบนี้นะครับ กระจังตัวใหม่ก็มีกล้องนะครับ กล้องอยู่ตรงนี้โยกมาโยกจากตัวกระจังของตัวตัวโรงงานนะครับ เอามาใส่กับตัวกระจังหน้าแต่งตัวนี้ด้วย ตัวฉีดล้างหน้าตัวฉีดล้างของตัวเลนเนี่ยตัวเลนกล้องด้านหน้าเนาะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวไฟด้านบนตรงนี้เป็นไฟ สาม จุดนะครับ ก็ สาม จุดนี้ก็เป็น สอง สีนะ ก็จะมีสีเหลืองกับสีขาว อยากได้สีไหนก็สามารถระบุมาได้ แต่ถ้าเกิดตัวนี้เป็นสีเหลืองนะ แบบนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของแต่งนะถ้าเป็นรุ่น Wildtrak อ่ะจะเขียนข้างบนเป็นอะคริลิกคำว่า Wildtrak แต่อันเนี้ยเขียนว่า Everest เป็นอะคริลิกของแต่งเนาะสีดำนะครับผมสำหรับกระจังก็มีโลโก้ Victor อยู่ด้านนี้ด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจังตัวใหม่เนี่ยมันจะเพิ่มในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะนี่ ก็จะมีความโดดเด่นขึ้น ถัดจากตัวไฟสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะที่เป็นตัว แอล อี ดี ที่ติดกับกระจังเนาะก็เป็นไฟหน้ารถครับไฟหน้ารถตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับก็คือเป็นไฟลูกแก้วสองดวงนะครับก็คือดวงล่างเป็นไฟต่ำเนาะที่สามารถปรับมุมมองขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็มีไฟเพิ่มความสว่างมุมมองในเรื่องของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานั่นเองจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วด้านบนเป็นไฟสูงนะครับ แอล อี ดี Daytime Running Light ชัดเจนเลยนะครับครอบไฟหน้าติดตั้งให้มันจะไม่บังตัว Daytime Running Light ตัวนี้ยังใช้งานได้แบบสังเกตง่ายแล้วก็ยังชัดเจนมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถัดจากตัวไฟนะครับด้านล่างลงมาตรงนี้เลยก็ตัวนี้เป็นครอบนะครับเลยว่าชุดสเกิร์ตนะครับตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของ Sport Rider M นะครับ Sport Rider M เนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวชุดแต่งของสเกิร์ตหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น Victor หรือว่าอะไรต่างๆ ก็คือตัวนี้มันจะมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นตัวบาร์ตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะดูมีความโดดเด่นขึ้นนะครับยิ่งเวลาเราขับรถตอนกลางคืนนะครับไฟจะค่อนข้างสวยมากเลยสำหรับตัว Sport Rider M นะครับก็ด้านหน้าด้านบนเป็นกระจัง Victor ด้านล่างเป็นตัว สเกิร์ตของ Sport Rider M ถ้าเกิดลูกค้าชอบแนวการแต่งประมาณแบบอย่างเงี้ยอ่ะด้านล่างเป็นตัวที่สเกิร์ตมีไฟหน่อย แล้วก็ด้านบนเป็นตัวกระจังหน้าใหม่ก็เนี่ยแบบนี้เลย ก็ดูลงตัวขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของตัว Sport Rider M นะครับคิ้วล้อก็เป็นคิ้วล้อแบบนี้เลยก็คล้ายๆของตัว Victor นะถ้าดูกันจริงๆอะครับคิ้วล้อประมาณ สาม นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ match กันมาเลย มีใส่คิ้วล้อแล้วแน่นอนก็จะมีเปลี่ยนแม็กกับยางด้วยนะตัวนี้แม็กเนี่ยจะเป็น offset ศูนย์นะตัวนี้เป็น offset ศูนย์ก็จะไม่ล้นมาจากตัว ตัวคิ้วล้อตรงนี้จะไม่ล้นออกมาเยอะนะครับตัวนี้นะครับแม็กขนาด ยี่สิบ off ศูนย์ใส่ยางเป็นตัวยางของโยโกฮาม่านะครับตัวนี้ซีรีส์ยางตัวนี้นะครับก็จะเป็นตรงนี้เลย สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเอง ดอกยางตัวนี้ก็จะเป็นดอก เอช ที นะก็ง่ายๆครับเน้นความนุ่มความเงียบสำหรับตัวนี้นะครับนุ่มมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าถามว่าทำไมถึงนุ่มมากเนี่ยครับข้างใน ครับข้างในมีเปลี่ยนโช้คมีปีกนกด้วยนะตัวนี้ใส่เป็นปีกนกของ Profender แล้วก็มีโช้คของตัว Profender เหมือนกัน ตัวนี้โช้คอัพก็สามารถปรับความนุ่มนวลหรือว่าปรับในเรื่องของ feeling การขับได้ถึง แปด ระดับนะครับสำหรับตัวโช้คอัพที่เปลี่ยนไปนะครับจริงๆ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนยางตัวที่เป็นยางแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวโช้คหรือปีกนกก็ได้นะครับของโรงงานก็โอเครับได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรต่างๆเนี้ยมันก็ทำให้เรื่องของ feeling การขับขี่ของเราครับดีขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้นนั่นเอง เพราะว่าตัวโช้คของ Profender เนี่ยมันให้ความนุ่มนวลมากกว่าโช้คตัวที่เป็น monotube ที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ปีกนกก็ช่วยในเรื่องของการปรับองศาได้ดีขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับตัวนี้ด้านข้างเขียนคำว่า bi-turbo แน่นอนครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัว สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นตัว bi-turbo นะก็คือเป็นตัวเทอร์โบคู่นั่นเอง ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดก็ขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับสำหรับคันนี้เรื่องของการขับขี่ไม่ต้องกลัวเลยครับอัตราเร่งมาอย่างทันท่วงทีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเร่งแซงหรืออะไรต่างๆ จังหวะลอยตัวแล้วก็จังหวะแซงสบายๆครับตัวนี้นะครับมีเทอร์โบสองลูกเทอร์โบลูกเล็กทำงานก่อนในเรื่องของการออกตัวเทอร์โบลูกใหญ่ช่วยในเรื่องของการลอยตัวและประหยัดน้ำมันนั่นเองนี่ครับเพียงพอเลยกับตัว Wildtrak ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะตัวนี้ลืมบอกไปกับตัวถ้าเกิดลูกค้าดูตัว Wildtrak ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัว bi-turbo เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับครอบกระจกอันนี้เดิมๆของโรงงานเนี่ยครอบกระจกตรงนี้จะเป็นสีเงินนะสำหรับตัว Titanium Plus สี่คูณสี่แต่อันเนี้ยครอบทับลงไปให้เป็นสีดำนะครับก็คือติดครอบกระจกนั่นเองไฟเลี้ยวก็จะเว้นไว้ตรงนี้ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เนาะเนี่ยครับอ่าสังเกตง่ายนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เนี่ยครับ ตัว Titanium Plus สี่คูณสี่ มีไฟส่องพื้นด้วยนะเพิ่มความปลอดภัยมันก็สว่างยาวแบบนี้เลยนะเวลาเราจอดรถตอนกลางคืนเงี้ยเวลาเราเปิดประตูหรือปลดล็อกรถปุ๊บเนี่ยมันจะสว่างเราก็สามารถสังเกตได้ง่ายว่าพื้นเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าเราก็สามารถก้าวเข้าไปในรถได้อย่างปลอดภัยนั่นเองสำหรับตัวนี้กล้องนูนๆตรงนี้เห็นไหมครับตัวนี้เราเรียกว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองออปชั่นความปลอดภัยของตัวนี้มีมาครบเลยนะน่าจะเป็นในเรื่องของระบบช่วยเบรกฉุกเฉินพร้อมจับคนเดินถนนหรือว่าระบบควบคุมรถรถให้อยู่ในเลนหรือว่าระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกขณะถอยหลังอะไรต่างๆพวกนี้ระบบช่วยช่วยถอยจอดก็มีให้นะตัวนี้เพราะว่าตัวหัวเกียร์เนี่ยใช้เป็นหัวเกียร์แบบ e-shifter นะครับจะมาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองเข้า เขาเรียกว่าเทียบข้างได้แล้วก็เข้าซองได้สำหรับตัวนี้หรือเหลือออปชันนะครับสำหรับตัวนี้อะคริลิกด้านข้างระบุคำว่าไทเทเนียมมานะครับสำหรับตัวนี้ระบบเปิดประตูตัวรถนะครับเป็นแบบ keyless entry นะสมมติอ่ะเราล็อกรถเนี้ยจับแบบเนี้ยนะครับก็คือเปิดเลยเห็นปะไฟตรงกระจกก็จะพริบก็คือเราเปิดรถแล้วแต่ถ้าเกิดเราจะล็อกแค่แค่นี้ ครับแค่นี้เลยเรียบร้อยสำหรับระบบเปิดประตูตัวรถนะกุญแจฉุกเฉินในกรณีแบตหมดก็มีนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เป็นกุญแจฉุกเฉินนะครับแยกกันออกมาได้อ่าไม่ใช้เราก็เก็บเข้าไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัว เบ้ารองมือจับกันรอยอันนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเบ้ารองมือจับกันรอยก็กันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถนั่นเองด้านบน คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยคิ้วกันสาดมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแล้วแต่คนจะชอบนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ติดเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดติดแล้วเนี่ยเวลาเราขับรถเร็วๆเนี่ยเสียงมันจะดังนิดนึงแต่ถ้าเกิดติดแล้วมันดียังไงก็คือเวลาเราลดกระจกอ่ะคนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้ว่าเราลดกระจกก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยให้กับตัวรถของเรานั่นเองนะครับสำหรับตัวกันสาดนะที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านหลังก็ใส่เป็นตัว ครอบไฟท้ายเพราะว่าครอบไฟหน้ามีมีเรียบร้อยครอบไฟท้ายก็ตัวนี้เลยครับผมก็จะไม่บังตัวไฟที่เป็นตัว แอล อี ดี ตัว Signature นะไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Signature ไม่บังเลยนะครับยังมีขีดขีดให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ อะคริลิกคำว่า Everest อยู่ด้านในนะครับก็ดูมีพลาสติกครอบหรือว่าทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูเขาเรียกเหมือนเหมือนเหมือนภาพสามมิติอะตัวเนี้ยนะครับดูสวยๆดีนะครับสำหรับตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ อะคริลิกอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับแล้วพร้อมชื่อรุ่น Titanium Plus ด้านหลังของตัวรถก็จะเป็นตัวสเกิร์ตของตัว Rider M ก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ มีท่อหลอกครับตัวนี้เป็นท่อหลอกนะ ก็มีให้เลือกท่อหลอกรู้สึกจะมีแบบกลมแบบเหลี่ยมก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับด้านหลังของตัวรถเนี่ยก็จะแต่งค่อนข้างลงตัวเลยนะสำหรับตัวชุดแต่งของตัว Sport Rider M นะฮะ ภายในของตัวรถกันนิดนึงนะครับฟังก์ชันของตัวรถคันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้าบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะจนแบบเกินความจำเป็นใช้ยากหรืออะไรต่างๆแต่ผมจะบอกเลยว่าจริงๆมันใช้ง่ายนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีปรับโหมดการขับขี่ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องมาเข้าขับสองขับสี่หรือว่าเข้าเฟืองท้ายแบบ diff lock ไฟฟ้าเองไม่ต้องเลยครับก็เราใช้งานจากปุ่มเดียวเลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้งานจากปุ่มไหนก็คือนี่เลยตัวนี้เราเรียกว่าโหมดการขับขี่หรือว่า Driver Mode นะครับเห็นไหมฮะนะ Driver Mode Driver Mode ก็จะมีอยู่หกโหมดนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าเป็นระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ นะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ อ่ากดหน้าจอนิดนึง ให้เห็นเลยนะครับสำหรับตัว Driver Mode อ่ะเดี๋ยวผมกดโหมดแรกเลยนะครับเห็นไหมฮะโหมดแรกขึ้นว่า normal อันนี้คือโหมดปกตินะครับก็คือไม่ได้เน้นอะไรเลยก็เน้นแบบการขับขี่แบบปกติอ่ะอันนี้ จาก normal ขึ้นไปก็จะเป็น eco ก็ขับชิวๆครับตามตามตัวนี้เลยเน้นประหยัดฮะขับชิวๆครับ อีกตัวนึงอีกโหมดนึงก็จะเป็นเนี่ยครับลากจูงก็ถ้าเกิดเราไปลากพ่วงลากเรือต่างๆเราก็มาเลือกโหมดนี้ได้เพราะโหมดนี้จะให้กำลังเรียกว่า ตัวรอบค่อนข้างสูงก็คือแรงบิดค่อนข้างเยอะนั่นเองจะลากรอบไปสูงนิดนึงสำหรับโหมดนี้นะครับแล้วก็อีกโหมดนึงก็นี่เลยฝนตกถนนลื่นหรือว่า slippery เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกไม่ต้องไปกดขับสี่เลยระบบเข้าให้แล้วเป็นขับเคลื่อนแบบสี่ล้อเลยเป็นขับสี่ความเร็วสูงนั่นเองก็คือ สี่ เอช นั่นคือเข้า โฟร์ High ให้เลยสำหรับตัวนี้อ่ะแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปอีกโหมดนึงข้างหน้าเป็นโคลนเราจะเข้ายังไงก็หมุนไปอีกทีนึงครับเนี่ยครับเป็น mud and rut mud and rut ปุ๊บทำอะไรให้บ้างเนี่ยครับ mud and rut เห็นไหมครับตัวล็อกเฟืองท้ายเนี่ยขึ้นแล้วเขาล็อกเฟืองท้ายให้เลยนะเพราะฉะนั้นโหมดการขับขี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยขับง่ายแค่หมุนให้ถูกโหมดแค่นั้นเองถนนเป็นยังไงเราหมุนให้ถูกแค่นั้นเราดูหน้าจอตรงนี้เห็นไหมครับมี off-road screen เปิดให้ด้วยเห็นไหมครับมุมมองที่หน้ารถจะวิ่งไปก็คือเส้นสีขาวๆเห็นไหมครับก็คือลายของล้อหน้านั่นเองขับง่ายไหมฮะเท่านี้เราไม่ต้องไปไปเปิดขับสี่ขับสองล็อกเฟืองท้ายอะไรเลยเราเลือกจากตรงนี้อ่าถัดจากตัวลุยโคลนแล้วก็จะเป็นลุยทรายฮะโหมดสุดท้ายอ่านี่ครับ sand ครับก็เปลี่ยนโหมดการขับขี่ให้เหมือนเดิมครับหน้าจอหรือว่าฟังก์ชันต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนให้หมดเลยเห็นไหมครับก็ยังอยู่ในโหมดขับสี่เหมือนเดิมใช้งานง่ายครับจริงๆรถคันนี้เพราะว่ามี option ที่ออกแบบมาให้ให้ตัวรถเนี่ยใช้งานง่ายก็คือโหมดการขับขี่นั่นเองหรือว่า Driver Mode นะครับสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ Everest ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับก็สามารถแต่งแบบนี้ได้หมดเลยนะถ้าลูกค้าอยากได้แบบคันนี้เลยก็เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างโทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ